อย่างนี้2 ชั่วโมงเลย
ว่าน้องเคยเห็นนี่ เลโน จุบกันจุบเท้าเจ้าเงียนเลยเห็นจุบทุกครั้งที่เดินไปหาเลโน
ได้
อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างงี้
เอาไปหั่นให้เร็วๆหน่อย
จุบเบาๆจับลูกไม่เหมือนจับน้อง
อ่านด้วยปากเนี่ย
เอาแป๊บ พอจับเลโน
เวลาจับต๊อบแต๊บ
ก็จุบ
ต๊อบแต๊บยืนใช่ไหม
ค่อยๆจุบสองที
ต๊อบแต๊บยืนแล้วก็ผลักต๊อบแต๊บให้ลงพอต๊อบแต๊บยืนใหม่ก็ผลักต๊อบแต๊บให้ลง
โอ้ยบ้า
กลับมานี่มัน
รักยิ่งกว่าน้องเลยกลับมานี่
อะไรอ่ะ
น้องมันสองคนนะ แล้วตัวเล็กไงเวลาน้องมันยืนใช่ไหมผลักให้ล้มผลักให้ล้มยืนเสร็จผลักให้ล้มยืนเสร็จผลักให้ล้ม
ตัวไหนมันยืนผักให้ลง
สองตัวแหละ
อีกชิ้นหนึ่ง
ตัวผักลงไข่ผักไข่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผลักไอตัวเล็ก
ผลักต๊อบแต๊บคนละท้อง
ต๊อบแต๊บ แต่กลับมานี่ลูกจุ๊บลูกจุ๊บนอนก่อน เหมือนน้อง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
น้องไม่มีขน
น้องไม่มีขนหมาไม่น้องบอกว่าหมาไม่มีขนซื้อมาทำไมเสียชาติหมา มีขนน่ารักกว่าน้องบอก เลยได้
ทำอย่างกับลูกพี่อะพูดดีอย่างกับแก๊งมาตลอดน่ะ
นี่เมีย
ต่อไปก็ว่าสับหมูไอ้ หั่นผักไอ้ลูกมันใช้ผักหั่นลูกไอ้โรดที่ว่าหั่นผักเก่งที่สุดในโลกสงสัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแดกได้รอละสิ เอาละครับมันเริ่มเขมือบแล้ว คุณชาคิดครับรสชาติเป็นไงบ้างครับคุณชาคิด
คุณแม่ไป 6 โมงใช่ไหม
เบอร์ป้าเบอร์ร้านทองร้านนั้นเบอร์ชี้สูตรหลายตัวอยู่
อะไร
ที่เราเคยไปทำทองซอย2ไหม มี